คุณว่าคุณคือที่สุดของประเทศหรือพี่ว่าใช่
เราอะได้เหรียญมาจากที่เยอรมัน ซึ่งความจริงมันเป็นเหรียญที่แบบทุกคนบนโลกเนี้ยอยากได้ แต่อยู่ดีๆประเทศไทยได้อะ
วันนี้นะฮะเป็นเรื่องดีๆ รับปีใหม่นะฮะของคนไทยคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะฮะ UNC Calcium เนี่ยนะฮะรับรางวัลอันดับหนึ่งของเยอรมันมา
เป็นกาบัวสกัดธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ปกติชายเราออกกำลังกายทุกวันชายก็จะไปอยู่ที่ลู่วิ่ง แล้วก็นั่งอยู่ข้างๆไอ้ไอ้ตรงตรงขอบมันแล้วก็จะใส่รองเท้า จังหวะเนี้ยชายมั่นใจเลยชายอยู่กับมันหลายปีมากชายรู้อยู่แล้วว่าผูกเสร็จปั๊บเวลาลุกอ่ะมันต้องดังกรอบ
มาแล้ว
มันต้องกรอบทั้งสองข้าง อยู่วันนั้นอ่ะผูกเสร็จปั๊บลุก
ไม่กรอบ
เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้นคือแบบเฮ้ยมันใช่มันใช่หรือเปล่า
ที่ไม่ได้ทานอาหารเสริมอะไรง่ายๆนะคะ แต่อันนี้คือเขาศึกษามาแล้วแล้วเขาทานและเห็นผลจริง
เกดเองอ่ะมีปัญหาเรื่องเข่า เพราะว่าใส่รองเท้าส้นสูงมา ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็เชื่อไหมว่าตอนนั้นอ่ะพี่ไม่สามารถนั่งแบบนี้ได้
มีอยู่ช่วง
นั่งแบบนี้
เออมีช่วง
มันปวดปวดเข่า มันจะปวดแบบแป๊ดๆอ่ะแล้ววิ่งด้วยแล้วก็เวลาเดินขึ้นบันไดก็ก็จะปวดมันจะแบบแป๊ดๆอ่ะไปหาหมอหมอเอ็กซเรย์เขาก็ดูว่าน้ำระหว่างจอยเราอ่ะ
มันมีน้ำหล่อลื่น
เสื่อมมันหายจากการยืนใส่ส้นสูงมาสามสิบกว่าปี
ด้วยค่ะ
ก็เลยทำอะไรรู้ไหมไปหาหมอหมอเขาต้องฉีดฟิลเลอร์
เข้าไปเสริมตรงนี้
ใช่ใช่ พอเจอคุณยูใช่ไหมคะ คุณยูบอกนี่ค่ะ คุณลูกเกดต้องอันนี้เลยต้องเกดก็เลยทานนี่ UNC Calcium Plus แล้วก็โปรจอย
คือเป็นคนที่ออกกำลังกายอาทิตย์ละสามวัน แล้วก็เป็นคนที่ปวดเมื่อยตลอด แล้วก็ปวดเมื่อยทั้งจากการออกกำลังกาย ปวดเมื่อยทั้งจากแบบ แบบออฟฟิศซินโดรมนี่คือเวลาไปหาหมอหมอบอกว่าเจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมแบบเต็มขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าภายในเวลาเวลาหนึ่งอาทิตย์อะคืออาการปวดมันมันร้าวไปหมดหลาย ๆ คนเป็นแน่นอนนะคะบางทีเรานั่งหลังขดหลังแข็งเล่นมือถือเอาง่ายๆเลย มันหายปวด ก็สำหรับสำหรับเจี๊ยบเนี่ยนะคะปกติเป็นคนช่างเลือกมากๆ พอเราได้ลองกับตัวเอง ต้องบอกว่าเขาเป็นอาหารเสริมที่ดี แล้วก็เป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัยมากๆ แถมได้รับรางวัลจากทั่วโลก คนทางบ้านนะคะ บางคนเนี่ยมีลูกหลายหลายคนแล้ว แล้วก็มักจะแบบผมร่วงเลือดออกตามไรฟัน หรือว่ากระดูกก๊อกแก๊ก นั่นเป็นเหตุผลที่มาจากการที่เวลาคุณมีลูก เวลาคุณมีลูกเนี่ยคุณจะทานแคลเซียมหรือวิตามินเพื่อให้ลูกของคุณแข็งแรง แต่เวลาเราคลอดลูกออกไปแล้วอ่ะเรามักจะไม่ได้ดูแลตัวเองหลังจากนั้นหลังจากที่เราไม่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง เพราะว่าแคลเซียมเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ ต้องทานเข้าไปนะคะ
ต้องทานเสริมเข้าไปเท่านั้น
เจี๊ยบฝาก UNC แคลเซียมด้วยค่ะ
คุณแม่โบอยู่ในจุดที่โบอะต้องเลือก เลือกว่าจะให้เขาทานอะไรที่มันตอบโจทย์ คือโบไม่สามารถที่จะแบบมานั่งทดลองได้แล้วว่าเฮ้ยอันนี้ดีนะลองสิแล้วตันกลายเป็นคุณแม่มีอาการอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราก็ต้อง start again เพราะฉะนั้นคือที่โบรู้สึกมั่นใจใน UNC แคลเซียมเพราะว่าพี่ยูเองก็ให้คุณแม่ทานเหมือนกันแล้วคือพี่ยูบอกว่าเฮ้ยแม่พี่ดีขึ้นนะอะไรเงี้ยโบโบรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกสาวคนหนึ่งหรือลูกคนหนึ่งอยากหยิบยื่นให้คุณพ่อคุณแม่เราอะคือเหมือนเราต้อง ค่อนข้างตัดสินใจแล้วก็เลือกแล้วก็ไปทำ research มาพอสมควรแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนเราเราอะไอ้ลองก็ได้ไม่เป็นไรเอาแพ้เหรอเอาเนี่ยแต่อันนี้คือมันไม่ได้คือเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาจะต้องมา reset ตัวเองแล้วอะเพราะฉะนั้นคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคุณภาพแล้วมันดีแล้วมันตอบโจทย์ โบก็จะหาสิ่งดีๆมาให้ค่ะแล้วแล้วปกติอ่ะคุณแม่โบจะเป็นคนที่ดื้อมากในการกินวิตามินกินยาบำรุงอะไรก็แล้วแต่เพราะเขาก็จะแบบแม่ผะอืดผะอมแม่ไม่ไหว
เป็นนะ
เป็นกันเยอะเพราะเขารู้สึกว่าแบบพอมันพอมันกินแล้วเขา uncomfortable อ่ะเขาจะไม่กินเลย
พี่มดดำเชื่อไหมคือผมเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปที่วัดบ่อยมากแล้วไปวัดเนี่ยข้อปัญหาคือผมอยากสร้างห้องน้ำให้วัด เพราะอะไรว่าเวลาผมไปไปขี้ไปไปยองๆนะครับมันจะต้องแบบพี่มดดำโทษนะผมยืนได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
ผมเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บปิดประตูเนี่ยผมจะต้องแบบ
ต้องดันต้องดัน
มันจะปวดขาปวดแข้งปวดมือ
มัน
กว่าจะลงอะเหรอ
แล้วมันแบบ
มันทรมาน
มันน่าเวทนามากพี่แล้วก็ผมก็แบบถ้าวัดวัดไหนแบบเป็นแบบนี้ผมก็อยากไปสร้างห้องน้ำแต่เชื่อทุกวันนี้ไม่เป็นเหมือนแล้ว ไม่ต้องไปสร้างห้องน้ำแล้ว
มันลุกขึ้นได้
มันยองเต็มอ่ะผมให้ดูมันยองนี่ไม่ได้เฟกนะฮะมันยองได้แบบเต็มเต็ม
เออไม่เจ็บอะไร
แต่เมื่อก่อนมันไม่ได้พี่มดดำ